สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 30 นะครับผม สำหรับวันที่ 30 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 6 นะครับผม สำหรับ 6 นะครับผม ก็มาในรอบพิเศษนะครับผมมา 06 นะครับผม และก็ 65 นะครับผม และก็มาในรอบ VIP นะครับผม 61 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 1 นะครับผม สำหรับวันที่ 1 นะครับผมแอดมินให้รูดอยู่ที่ 2 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผมก็จะมี 20 21 22 23 24 25 26 27 28 และก็ 29 นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผม ก็จะมี 21 23 24 26 27 และก็ 28 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผมสำหรับ2นะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับผมแอดมินให้อยู่ที่821 123 326 และก็827นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกด love กดไลค์นะครับผมกดติดตามให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ